รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
ขอต้อนรับท่านเข้าสู่รายการ AnimeFan นี่คือตัวละครที่ชื่อว่าอะไร
สิบสามค่ะ
กลางกันนะสาม
ค่ะ
โดนตลอด
ปึ๊บถามเหมือนกัน นี่คือตัวละครชื่อว่าอะไร ไม่ชอบวาซาบิ ยี่สิบห้าคะแนนเต็มเลยนะ เป็นคำตอบที่
ถูก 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 ถูก
แต่
ถูก
มัน
ถูก ถูกถูก
ใช่หรือไม่
ตาเฮนพันดันเดดมดซุยโมตันตบดือสามดากีชานตาจิกซอคุณสมบัติซึนเกมีคะแนนสะสมหมอรันมีสนาคะแนนยูนาซิงเกไวคะแนนเต็ม
ครับ
จิกะ
ถูกครับ
มาลีค่ะ
ถูกครับ ถูกครับ ไปครับ
นิโคค่ะ
ถูกครับ
ยาซาวานิโค
ถูกครับ ไปครับ
เอ่อวันเดอร์ฟูลเอ้ยวันเดอร์ซอง
โอ้ตอบมาแล้ววันเดอร์ฟูลผิดครับ
ไม่ได้ผิดค่ะ
เพราะฉะนั้นข้อนี้ก็จะถามว่า เราจะมีเนื้อเพลงให้ดูนะ เนื้อเพลงที่เห็นเนี่ย คือเนื้อเพลงของเพลงอะไร อืม อ้าว หนึ่ง สอง สาม อีกอันเนี่ย ตอบต่อครับ
ผิดหรือเปล่าวะกดดันจัง
ถูก ถูก
มีมีเสียงถูกด้วยมีเสียง
ถูกไหม ถูกไหม ถูกไหม
ตอบตอบที่ ที่ ผิดครับ
จิ๊กซอว์
ถามว่า นี่คือตัวละครที่ชื่อว่าอะไร เปิดข้อแรกไม่เสียคะแนน
ค่ะ เอ่อสิบสามค่ะ
โอ้กลางไงนะ ไอตัวนู้นไม่ได้
ค่ะ
ไอตัวนู้นมันยังไม่เล่นกลางเลยนะ
หนูไม่รู้ถ้าหนูเห็นฉากหนูอาจจะตอบได้
กลางไงนะสาม
ค่ะ
โดนตลอด
ปึ๊บ
ปักกี้
จิ๊กซอว์
อ่าสิบสามค่ะ
โอ้กลางไงนะไอตัวนู้นไม่ได้ไอตัวนู้นมันยังไม่เล่นกลางเลยนะ
ค่ะ หนูไม่รู้ถ้าหนูเห็นฉากหนูอาจจะตอบได้
กลางไงนะสาม
ค่ะ
โดนตลอด
ปึ๊บ
มากิ มากิ
เอาไปเหรอ
มากิค่ะ
เดี๋ยวนะ แป๊บนึง
มากิปะวะแต่มากิน่ะ
ตรง
สีผมอย่างนี้มีคนเดียว เนี่ยจะมาด่าทั้งหมดเลยเหรอ <laughs> มีคนเดียวจริงๆนะสีเนี้ย
นี่มัน ตรงไหนก็บอกมากี่เดี๋ยว สีผมเหรอ นี่คืออะไรนี่สีนี่นี่ผมเหรอ
ใช่สีผม ใช่
เดี๋ยวไอทีมงานมึงนิ่ง
มันเป็นเหมือนจอนนะคะมันเป็นจอนของมากิอะค่ะใช่
นึกออกได้คนเดียว
มันจะเป็นท่อนที่เนาะที่ที่มากิกำลังเล่นเปียโนอยู่ด้วยค่ะ
จะยืนยันคำตอบไหมหรือจะอะไร
ยืนยันค่ะ
ยืนยันว่า
เป็นมากิค่ะ จากวงมิวอะค่ะตอนนี้กำลังเล่นเปียโนกำลังเล่นเพลงสักเพลงหนึ่งอยู่
มากิ คำตอบนะครับ มากิเป็นคำตอบที่ ยี่สิบห้าคะแนนเต็มเลยนะ ไม่มีใครทำได้เลยตอนเนี้ย
ค่ะ อืม
คำตอบนะครับ แล้วก็ ถูกต้องนะครับ
เย้
โอ้
มันเป็นท่อนที่มากิกำลังร้องเพลงเพลงที่เพลงปิดอะค่ะ
โห
ใช่เพลงปิดของซีซั่นแรก
โอ้
น้องกำลังเล่นเปียโนอยู่
โห ถูกหมดเลย
さあ大好きだ万歳、負けない勇気、私たちは今を楽しもう。
นี่
พี่ พี่
หมดเลย
เปิดหมดเลยเดี๋ยวพี่นึกออกเลย
เปิดเลยเปิดทั้งหมดเลยอ่ะ
<laughs> มุมนั้นแน่ๆใช่ก็เป็นช่องที่นั่งเล่นเปียโนนั่นน่ะ นั่นแหละ
โอ้ โอ้เก่งมาก
อ๋อเย้ถูกข้อแรก
นี่โอ้โหและอธิบายมาถูกต้องหมดเลย ถ้าเปิดตรงนี้นี่ได้เห็นแสงขาวๆนี่ไม่ใช่นะ
นึกไม่ออกค่ะเอากลางไว้ก่อน
แล้วเปิดมาเจอพอดีเลยนะ
เปิดแบบ
ไปยี่สิบห้าเต็ม
รู้เลยอ่ะ เย้
คุณสมบัติ
ถามเหมือนกัน นี่คือตัวละครชื่อว่าอะไร เปิดป้ายแรกไม่เสียคะแนน
อันเนี้ยจะยาก ไม่ใช่
เบอร์ไหนหนึ่งถึงห้า
งั้นเอาสามก็ได้ค่ะตรงกลางก่อนเผื่อโชคดี
เออสองหรือสาม
สามก็สามสาม
โตเล่นสายกลางเนาะ <laughs> หมายเลขสาม
สายกลางค่ะ
ไม่ชอบวาซาบิ
อ่ะชิบอ่ะเอ๊ะ ไม่ชอบวาซาบิ ชอบวาซาบิ
นึกถึงใครขึ้นมา
เอ๊ะ ไม่ชอบของเผ็ดหรอ นึกไม่ออกเลย
มีไม่ออกเลยเหรอ เปิดไหม
งั้นเปิดหนึ่งก็ได้ค่ะ คนนึกไม่ออกจริงๆเปิดหนึ่งค่ะ
หนึ่งนะ คุณสมบัติหมายเลขหนึ่งเหลือยี่สิบคะแนน เปิดอยู่โรงเรียนสตรีโฮราโนะโฮโรโนะโฮชิ
สักที
โรงเรียนภาคไหนอ่ะ
อืม น่าจะเป็นโรงเรียนของอาควา จำโรงเรียนไม่ได้อีกแล้ว เอ๊ะทำไมต้องจำอันที่มันจำไม่ได้เลยทำไมนะ
<laughs>
ไม่ชอบวาซาบิเหรอ ไม่ชอบวาซาบิ
เด็กใครออกไหม
นึกออกอยู่คนหนึ่งค่ะ
พูดได้บอกเลย
กำลังนึกถึง กำลังนึกถึงฮานโยะ เพราะว่าฮานโยะอะชอบกินข้าวแต่ไม่ได้ชอบกินเผ็ดอะไรพวกเนี้ยแล้วน้องจะไวต่อการกินเผ็ดมาก
อืม มีตนเดียว
ๆแล้วหนูก็ไม่มั่นใจ อืมเหมือนจะไม่มั่นใจตรงนี้เหรอ
เปิดเพิ่มไหม เปิดเพิ่มไหม
อืม
เปิดเปิดสิบห้า
งั้น ขอเปิดห้าแล้วกันค่ะ
ห้านะเหลือสิบห้าคะแนน
ค่ะ
เปิดครับ เกิดวันที่ยี่สิบเอ็ด
ยี่สิบเอ็ด เดือนไหนอ่ะ
มีบอกเดือนด้วยเป็นไหนอาทิตย์เนี่ย
ยี่สิบเอ็ดหลายคนเลยนะพี่ เอ๊ะ
ยังมีฮานายุอยู่ปะเนี่ย
ยังมีฮานาโยะอยู่พี่
ยังฮานายุอยู่อ่ะ
อืม ยังมั่นใจว่ายังเป็นน้องอยู่ตอนนี้ แต่พอพอพอเปิดมาแล้วนึกไม่ออกเลย
เปิดเพิ่มไหม ให้เหลือสิบ
อืม
หรือจะตอบเลย
อืม
ครับ แม่งยากมากนะครับ
ข้อนี้ยากจริงค่ะนึกไม่ออกเลย
เปิดเพิ่มไหม
งั้น เปิดสี่แล้วกันค่ะ
หมายเลขสี่นะเปิดมาแล้วสิบคะแนนแล้วนะ
ค่ะ ค่ะ
หมายเลขสี่จะได้อะไรดู มีพี่น้องอยู่ในวง
อ้าว โคสวารูบี้ค่ะ
จะตอบไปเหรอ
ค่ะ
รูบี้ไข่ คือไข่
คือ
อืม
น้องผมแดงที่มัดแกะสองข้างแล้วน้องตาสีเขียวเป็น อยู่ อ่าอยู่ปีหนึ่งอยู่วงอควาค่ะ
มีพี่น้องด้วยเหรอ
มีพี่น้องที่ชื่อคุโรสวะไดยะ
สรุปจะขอตอบตอบว่าเป็น
คุโรสวารูบี้ค่ะ
ลูกรูบี้นะ ตอบถูกสิบคะแนน รวมของเก่าสามแปดจะเป็นสี่สิบแปดนะก็ยังอันดับหนึ่งอยู่นะนี่
ค่ะ
เปิดเลยนะ คุโรซาวะรูบี้มันเป็นคำตอบที่ อาเจดิ
ถูก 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 ถูก
แต่
ถูก
มัน
ถูก ถูก
ใช่หรือไม่
ถูก
こんなそんだ。
คุโรซาวะรูบี้มันเป็นคำตอบที่ อาเจดิ
ถูก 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 ถูก
แต่
ถูก
มัน
ถูก ถูก
ใช่หรือไม่
ถูก
หนู
ถูก
เอ๊ะเย้ น่าจะเปิดสีนะแต่แรก
เปิดสีนี่รู้เลยเหรอ
รู้เลยค่ะจริง
มีคนเดียว
ใช่เนาะน้องมีคนเดียวแล้วถ้าเกิดเปิดสี่แล้วเปิดสามอะรู้เรื่องเลยเหมือนกัน
เสียดายไปหลงทางไงก็ไม่รู้เต็มหมดเลย
ไปหลงไปหลงทางเปิดสามก่อนแล้วก็ไปเปิดห้าเปิดหนึ่งแล้วก็ไม่รู้
มาดูเบอร์สองกันมา ส่วนสูงร้อยห้าสี่
ก็น้องอีกอ่ะ
ก็ตอบคำตอบที่
ก็น้องอีกอ่ะ
คุโรซาวะรูบี้
เย่แต่จำวันเกิดน้องก็จำไม่ได้ว่าน้องกินวาซาบิไม่ได้
โอ้ อืม โอ
แล้วเปิด้ข้อที่เราไม่รู้
ย ตายเลยเปิดข้อได้ไหม
แล้วหนู เออหนูเดาโรงเรียนถูกว่าเป็นวงควาแต่หนูไปใจลอยตอบฮานารยกเฉยเลย
ใช่ เกือบแล้วถ้าตอบได้ผิดนะ
เกือบแล้วตอบฮานารยกก็ไปแล้วเย้
โอ้ยคะแนนรวมครับสี่สิบ
ขอบคุณค่ะ
เท่าไหร่นะสี่สิบแปดหรือ
สี่สิบแปด
สี่สิบแปด อันดับที่หนึ่งครับ
เย้
มือครับตบมือ
เดี๋ยวลองเล่าสิว่า แต่ละเกมเป็นยังไงบ้าง
สนุกนะคะหนูว่าแต่เขาปัญหาที่เน็ตหนูดีเลย
สามวิเป็นยังไงสามวิสามวิ
โอสาวีสนุกนะพี่ เดิน หนูเสียดายข้อหลังๆมากเลยข้อที่หนูตอบไม่ได้อะแต่ข้อหลังๆเกือบตอบได้หมดเลย
เนี่ย ตอบผิดข้อเนี้ยสิบสี่ Wonder Zone in Wonderful
ใช่
แต่ว่าสิบข้อแรกข้อตัวละครได้เต็มเลยนะ ส่วนถามตอบล่ะที่ถามว่าเนื้อเพลง ก็เสียดายมากคนนั้นอ่ะ
ข้อข้อนั้นน่ะเสียดายเหมือนกันค่ะ <laughs>
คือมันเป็น นึกได้ของควายเหรอเพลงไอท่อนนั้นน่ะ
ใช่หนูนึกเป็นของควายจริงๆค่ะเพราะว่า อืม
ลืม
อืม
คือลืมของมิวไปเลยเหรอ
มันก็ไม่ใช่ว่าเรื่องของมิวอะพี่แต่แบบเรียกว่าอะไรอะเราพอ เมื่อก่อนอะเราเราก็ไม่ได้แบบพูดให้มันมันมันดูดีนะแต่ว่าเมื่อก่อนเนี้ยเราก็ชอบฟังเพลงมิวหนูก็จะฟังเพลงนี้บ่อยๆด้วยแล้วพอเป็นเพลงของควายเนี่ยมันเป็นแนวที่เราชอบฟังเราก็เลยไปฟังแนวควายมากกว่าแล้วทีเนี้ยเพลงมิวก็แทบบางทีจำได้ก็จำไม่ได้บ้างอะไรเงี้ย
เสียดายมากโอ้โหตอน
แล้วประเด็นคือเพลงนั้นหนูก็ฟังบ่อยแล้วหนูก็เต้นได้ด้วย
แต่
เกลียดตัวเองมากเหมือนกัน
แต่จำท่อนนั้นไม่ได้
แต่จำท่อนมันไม่ได้นั่นน่าจะเป็นท่อนที่แบบ เราน่าจะไม่ได้แบบสนใจท่อนนั้นเท่าไหร่เหมือนกันด้วยค่ะ
แล้วก็ไม่เลือกท่อนนั้นมาส่วนจิ๊กซอว์โชคดีมาก
โชคดีที่หนูจำจำจำได้ว่าท่อนนั้นเป็นท่อนอะไร ฟังเพลงปิดด้วย
เปิดใบเดียวรู้เลยนะ ไม่เหมือนใครบางคนเนาะ
อืม
เงียบเลยที่นี่
อืม
อธิบายมาถูก
กูรู้มึงกำลังจะพูดอะไร
อธิบายถูกหมดเลยนะ
ค่ะ
นะคุณสมบัติข้อสุดท้ายนี่ ถือว่าหลงทางนะ
ถ้าหนูเปิด หลงทางอยู่ ถ้าเปิดแค่สามกับสี่อ่ะหนูก็คงน่าจะตอบได้หรือเปิดแค่สี่เลยก็น่าจะตอบได้เลย
ถ้าเปิดสี่เป็นโอ้ไม่ใช่นะ
เรียบร้อยเลยค่ะ
เขาเคยมาแล้วถึงสองครั้งด้วยกันขอเตือนว่าผู้แข่งขันของเราครับเชิญครับ
อ่าสวัสดีครับครับผมตาเด็กครับ
ซึ่งที่ผมจะถามตอนนี้คือนี่คือตัวละครที่ชื่อว่าอะไรคะแนนที่หนึ่งพร้อม
อ๋อ
ไป
อ่าข้าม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 
ไม่ได้
ข้ามข้ามข้าม ไม่เอา
เดี๋ยวข้ามไปข้อแรกแล้ว
ไม่ไม่ไม่กูกู กูไม่อยากเปิดประเดิมไงกูเลยแบบ ข้ามก่อน